สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อย มาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 242 สวัสดีพี่ๆยามเช้าวันพฤหัสบดีที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับพี่วันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้ว แล้วผมบอกได้เลยว่าวันนี้โอ้โหดูราคาแล้วนะพี่ ถูกเอามาแบ่งปันพี่ๆจริงๆครับพี่ ขอแค่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่สบายใจได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ และวันนี้ยามเช้าๆวันพฤหัสแบบนี้ พระพอสมควรเลยครับพี่มีพระพอสมควรเลย น้องเอามาแบ่งปัน พี่ๆเนาะพี่เนาะเอามาแบ่งปันพี่ๆในราคาไม่ได้แพงเลยครับพี่ลองดูแล้วกันพี่เนาะวันนี้นี่เลยนี่มีประมาณนี้เลยพี่หน้าพระมีประมาณนี้เลยเดี๋ยวน้องนี่ให้ดูก่อนนะพี่เนาะนี่เลยรายการแรกเอามาเปิดประเดิมรายการแรก เหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อไปครับพี่วัดกำแพงสวยงามจริงๆพี่เก่าๆบ้านๆพี่ๆลองดูแบบนี้ สวยงามมากๆครับพี่ลองดูสวยๆเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเลยพี่หล่อเก่าๆสวยๆเหรียญเสมาเหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อไปครับพี่ดูเนื้อหาโลหะแบบนี้พี่เนื้อหาโลหะแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่แล้วดู บ้านๆสุดใจเลยครับพี่บ้านๆสุดใจเลยพี่ๆลองดูแบบนี้เนาะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่สวยงามดีนี่อย่างนี้เลยเนาะพี่เนาะนี่เลยครับพี่เหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อไปครับพี่วัดกำแพงนะพี่เนาะเอา300 บาท เปิดประเดิมรายการแรกเอา300 บาทวันนี้เปิดประเดิมแบบเปิดแบบไม่ให้ตั้งตัวเลยครับพี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะพี่เนาะ <laughs> ถ้าน้องไปไวเกินไปพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะพี่เนาะลองดูเลยพี่ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อสวยงามมากครับพี่พิมพ์ต้อแบบนี้พี่ๆลองดูล่ำๆสวยงามดีนะพี่เนาะที่สำคัญต่อโค้ดด้วยที่สำคัญต่อโค้ดด้วยครับพี่สวยงามมากๆพี่ๆลองดูหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่พระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อปี 2485 พี่ๆลองดูสวยงามมากๆครับพี่ สวยงามมากๆพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามจริงๆครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีนะพี่เนาะหล่อเก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่นี่หล่อเก่า สวยงามพี่ๆลองดูครับพี่ดูเนื้อหาโลหะแบบนี้เนื้อหาโลหะแบบนี้แล้วพี่ลองดูต่อโค้ดโอ้โหดูพี่ดูยันอกเราแล้วธรรมจักรเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะพี่เนาะแต่ยังดูแม่ดูคลาสสิกดีครับพี่ยังดูอย่างนี้เลยพี่เนาะสวยงามดีครับพี่สวยงามดีนี่เลยครับพี่พิมพ์ต้อมีโค้ดนะพี่นะพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อมีโค้ดแบบนี้เอา600 บาท ไม่น่าเชื่อครับพี่เอา600 บาทเท่านั้นนะพี่เนาะลองดูเลยครับพี่รายการต่อมาเป็นอีกหนึ่งรายการที่พี่ๆบอกว่าชอบกันมากชื่อ นิยมมากครับพี่เหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงินนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามมากครับพี่ดูหล่อหนาๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่หลังยัน5นะ เหรียญนี้เป็นหลังยันห้าสวยงามมากๆพี่ๆลองดูเนื้อหาโลหะครับพี่เก่าสุดใจเก่าจริงๆพี่เก่าจริงๆเนื้อเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่หลวงพ่อเงินสวยๆเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินเป็นหลังยันห้าสวยงามดีครับพี่หลังยันห้าแบบนี้สวยงามดีพี่ๆชอบไหมครับพี่อย่างนี้โดนใจพี่ไหมครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปครับพี่เอา400 บาท เหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงินเอา400 บาทครับพี่และรายการต่อมาเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินแบบนี้จอบใหญ่สวยจริงๆพี่จอบใหญ่สวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหดู พระได้สวยงามดีเหมือนกันครับพี่สวยๆหล่อเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบเนาะพี่เนาะจัดไปพี่หูปิงปิ้นปิ้นแบบนี้หลังอย่างนี้เลยพี่สวยงามดีครับพี่เหรียญหล่อเก่าหล่อโบราณนะพี่ลองดูนี่เลยดูเนื้อหาโลหะแบบนี้ นี่พี่ดู เนื้อหาโลหะแบบนี้โดนใจไหมครับพี่อย่างนี้โดนใจพี่ๆไหมครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีนี่เลยผิวพรรณแบบนี้ครับพี่คลาสสิกมากตรงพี่น้องแบบนี้ นี่จอบใหญ่เก่าสวยจริงๆพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะจัดไปพี่ถ้าโดนใจพี่จัดไปเลยอย่างนี้เอาแค่400 บาท จอบใหญ่พ่อเงินเอา400พี่ๆลองดูอย่างนี้ชอบไหมครับพี่ลองดูเนาะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่สวยงามดีนะถ้าน้องไปไวเกินไปต้องขออภัยเพราะว่าอยากจะกระชับเวลากับพี่ๆนะพี่เนาะลองดูครับพี่นี่รายการต่อมาเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัว เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่ๆลองดูหลังยันแบบนี้คลาสสิกอีกแบบหนึ่งเลยพี่เป็นเหรียญที่คลาสสิกอีกแบบหนึ่งครับพี่เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วสวยงามดีเนาะพี่เนาะนี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้ลองดูเลยพี่ลองดูอย่างนี้สวยงามดีแล้วพี่เนาะสวยๆคลาสสิกดีครับพี่นี่รอเก่าๆสวยๆครับพี่นี่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหลังยันแบบนี้หลังยันแบบนี้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วสวยงามดีเหมือนกันเนาะพี่เนาะแบบนี้เลยคลาสสิกดีครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะพี่เนาะเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญแบบนี้เอา300 บาท เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญแบบนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นโอ้โหอีกหนึ่งเหรียญหล่อที่ผมบอกได้เลยว่า ค่อนข้างพบเจอน้อยครับพี่อันนี้ลองดูนะพี่เนาะเป็นเหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อศรีสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์นะครับพี่พระประธานประจำวัดนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์อันนี้หลวงพ่อศรีสวรรค์พี่ๆลองดูครับพี่เป็นอีกหนึ่งพระพุทธรูปที่สวยงามนะพี่เนาะลองดูครับพี่เหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อศรีสวรรค์แบบนี้สวยงามดีเก่าๆได้มาแบบนี้เลยพี่นี่เลยนี่สวยงามจริงๆครับพี่หล่อเก่าๆเหรียญเสมาแบบโอ้โหคลาสสิกครับพี่ดูการออกแบบบล็อกการออกแบบแม่พิมพ์นี่ถือว่าแม่คลาสสิกดีครับพี่อย่างนี้เลยนะพี่เนาะนี่สวยงามดีครับพี่หลวงพ่อศรีสวรรค์ เสมาหลวงพ่อศรีสวรรค์แบบนี้สวยงามจริงๆพี่ดูเนื้อหาโลหะแบบนี้พี่ดูเนื้อหาโลหะแบบนี้เก่าคลาสสิกมากครับพี่เนาะดู ได้อารมณ์ความเก่าจริงๆครับพี่หลังเรียบแบบนี้เลยพี่หลังเรียบแบบนี้สวยงามดีนะพี่เนาะลองดูครับพี่ลองดูอย่างนี้ชอบกันไหมครับพี่อย่างนี้พี่ชอบกันไหมครับพี่สวยงามดีครับพี่หลวงพ่อศรีสวรรค์นี่เลยนครสวรรค์ครับพี่สวยๆแบบนี้นี่คลาสสิกมากครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอา300 บาท เหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อศรีสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์แบบนี้เอา300 บาทเท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปเลยนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นนี่บ้างพี่เป็นพระ กรุบ้างนะพี่เนาะพระกรุเอาใจพี่ๆสายพระกรุหน่อย อันนี้เป็นพระล่วงนั่งเขากว้างนะพี่เนาะพระล่วงนั่งเขากว้างแบบนี้เนื้อ ชินตะกั่วสนิมแดงสวยงามดีครับพี่ชินตะกั่วสนิมแดงสวยๆพี่ๆลองดูโอ้โหผมบอกได้เลยว่าพระกุสวยจริงๆพี่โอ้โหเนี่ยมีความคลาสสิกครับพี่ยิ่งส่องยิ่งมันนะพี่อย่างเงี้ยนะพี่เนาะสวยจริงๆพี่สวยจริงๆแบบนี้ลองดูครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้ ชินตะกั่วสนิมแดงผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากครับพี่นี่ดูแล้วดูครับพี่ศิลปะครับพี่มองแบบศิลปะก็ได้อารมณ์เหมือนกันครับพี่แบบพระเก่าสวยงามมากครับพี่เนาะแบบนี้คลาสสิกจริงๆพี่ๆลองดูสวยงามมากๆครับพี่นี่ เก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเลยโอ้โหคลาสสิกดีนะพี่เนาะแบบนี้เลยเนี่ยครับพี่พระล่วงนั่งเนาะพี่เนาะพระล่วงนั่งเข่ากว้างแบบนี้ชินตะกั่วสนิมแดงเอา400 บาท เก่าๆสวยๆแบบนี้มีเขาเรียกว่าอะไรพี่มีศิลปะในตัวสวยงามมากครับพี่เนาะลองดูครับพี่เอา400เท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นพระเนื้อดินพระลีลาเม็ดขนุนเก่าๆสวยงามมากเนื้อผมบอกได้เลยว่าหนึกแน่นพี่ๆลองดู เนื้อหาหนึกแน่นแบบโอ้โหดูสุดๆเลยพี่ลองดูเลยครับพี่สวยดีพี่ๆลองดูครับพี่สวยดีนะพี่เนาะอย่างนี้เลยสวยๆอย่างนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่สวยงามมากๆครับพี่สวยงามมากๆนะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปสวยงามจริงๆพี่พระลีลาอย่างนี้เนื้อดินเก่าๆเนี่ยหนึกๆแน่นๆพี่ๆลองดูแม่สวยงามมากครับพี่อย่างนี้นี่พี่ดูด้านหลังโอ้โหยิ่งให้ดูด้านหลังแล้วผมบอกได้เลยว่าโดนใจแน่นอนครับพี่แน่นหนึบแบบสุดจริงๆครับพี่ดูเนื้อหาแบบนี้มวลสารแบบนี้เห็นไหมครับพี่เม็ดกรวดเม็ดทรายยังเห็นอยู่เลยพี่สวยงามจริงๆครับพี่พระลีลาเม็ดขนุนแบบนี้สวยๆถ้าพี่ชอบจัดไปเนาะพี่เนาะเอามาแบ่งปัน300 บาท พระลีลาเอา300พี่ๆลองดูรายการต่อมาเป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่กุวัดบ้านกลางพี่ๆลองดูสวยดีเหมือนกันครับพี่สวยงามดีเหมือนกันครับพี่ขุนแผนพิมพ์ใหญ่กุบ้านกลางแบบนี้ให้ดูก่อน ให้พี่ๆดูก่อนนี่ดูครับพี่คลาสสิกมากครับพี่คลาสสิกมากแล้วมีความเก่า เก่าๆแบบนี้โดนใจพี่ๆไหมครับพี่นี่เลยสุ่มขุนแผนพิมพ์ใหญ่กุวัดบ้านกลางพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้สวยงามพี่ๆลองดูโอ้โหดูเนื้อ แห้งแตกลายงาแบบนี้เลยพี่ดูความเก่า ดูครับพี่สวยจริงๆพี่สวยจริงๆเนาะพี่เนาะอย่างเงี้ยสวยจริงๆพี่สวยจริงๆไม่ได้แบบไม่ได้โม้เลยพี่ให้ความสวยให้ความเก่าบรรยายด้วยภาพแบบนี้ครับพี่ดินนี่แตกระแหงแบบนี้เลยพี่เก่าแห้งจัดเลยพี่อย่างนี้นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่สวยงามดีนี่พี่ลองดูเลยเนี่ยดูพี่ดูทั่วองค์แล้วพี่นี่ เนี่ยครับพี่นี่สวยงามมากครับพี่สวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะพี่เนาะนี่เลยพี่พระขุนแผนพิมพ์ใหญ่แบบนี้สวยงามดีครับพี่ขุนแผนพิมพ์ใหญ่กุวัดบ้านกลางแบบนี้สวยงามดีมีความเก่าในตัวพี่ๆลองดูครับพี่มีความเก่าในตัวพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามมากๆครับพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปวันนี้เอามาแบ่งปันยามเช้าๆวันพฤหัสแบบนี้เอา300 บาทขุนแผนกุบ้านกลางพิมพ์ใหญ่สวยงามมากๆครับพี่เอา300เท่านั้นนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นพระรอดหลวงแบบนี้พระรอดหลวงแบบนี้เก่าสวยดีครับพี่พี่ๆลองดูนะเก่าๆสวยๆถ้าพี่ชอบจัดไปเลยอย่างนี้ลองดูพี่พระรอดหลวงนี่โอ้โห ถ้าจำไม่ผิดเขาบอกว่าเป็นกุวัดมหาวันนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ดูเนื้อพี่ๆลองดูเนื้อก่อนเนื้อแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าโดนใจเลยพี่โดนใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ส่องพี่เนื้อแบบนี้เนาะพี่เนาะสวยงามดีอย่างนี้เลยพี่สวยๆโพเด้งๆแบบนี้พระรอดหลวงสวยๆโพเด้งๆพี่ๆลองดูเนื้อหามวลสารเดี๋ยวพี่ลองดูโอ้โหความสวยงามของเนื้อ ดินครับพี่สวยจริงๆพี่สวยจริงๆเนาะพี่เนาะเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ชอบไหมครับพี่พระรอดหลวงสวยงามครับพี่โพเด้งๆแบบนี้คลาสสิกมากครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบถ้าพี่ใช่จัดไปพี่พระรอดหลวงแบบนี้เอา400 บาท พระรอดหลวงเอา400 บาทครับพี่รายการต่อมาเป็นพระนางพญาพระนางพญาอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูได้มาแบบนี้เลยครับพี่ได้มาแบบนี้เลยเจ้าของเขาห้อยไว้แบบนี้ครับพี่เจ้าของห้อยไว้แบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่นางพญานี่ครับพี่อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าพิมพ์อะไรนะพี่เนาะ อกนูนหรือเปล่านะพี่เนาะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะพี่เนาะไม่มั่นใจว่าเป็นพิมพ์อะไรเป็นพระนางพญาเก่าๆสวยงามดีแล้วเขาเลี่ยมวินเทจไว้อย่างเงี้ยพี่เลี่ยมมาอย่างนี้เลยเนาะพี่เนาะลองดูแล้วกันครับพี่ให้ดูเนื้อหาก่อนเนี่ยพี่ดูเนี่ยพี่ดูเนื้อ พี่ๆลองดูเนื้อครับพี่อันนี้เขาใช้มาแล้วพี่ผ่านการใช้งานมาเนาะพี่เนาะทำให้แบบโอ้โหเห็นมวลสารข้างในเยอะพอสมควรเลยพี่แร่ลอยแบบนี้สวยงามครับพี่เนื้อหนึบๆแน่นๆแบบนี้ครับพี่คลาสสิกดีครับพี่มีความคลาสสิกมีความสวยงามเนาะพี่เนาะแบบนี้ลองดูครับพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูให้ดูด้านหลังหน่อยโอ้โหดูพี่ดูใช้มันเลยพี่สัมผัสเนื้อสัมผัสตัวมันเลยพี่อย่างนี้เนาะพี่เนาะสวยงามมากครับพี่สวยงามมากครับพี่พระนางพญาแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะจัดไปเลยพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปครับพี่นี่เลยพี่สวยงามดีพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เนาะพี่เนาะนางพญาอย่างเงี้ยเอา400 บาท เลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่เลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่เบสเดี๋ยวถ้าพี่นั้นเดี๋ยวผมหาห่วงใส่ให้เดี๋ยวผมหาห่วงใส่ให้พี่เอาไปใช้ต่อได้เลยนะพี่เนาะหรือว่าถ้าพี่อยากเก็บรักษาเอาไปเลี่ยมทับอีกรอบหนึ่งครับพี่เลี่ยมปิดอีกรอบหนึ่งผมว่าจะเก็บรักษาผิวได้ดีกว่านี้นะพี่เนาะให้มันอยู่ทรงสภาพนี้ก็ยังถือว่าน่ารักดีครับพี่สวยดีอย่างนี้เอา400 บาทครับพี่รายการต่อมาเป็นท่ากระดานพี่ๆลองดูอย่างนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่กุท่ากระดานเก่าๆสวยงามดีครับพี่พระกุท่ากระดานพี่ๆลองดูโอ้โหดูสวยจริงๆพี่ท่ากระดานสนิมแดงแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้โดนใจพี่ไหมครับพี่ท่ากระดานสนิมแดงสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่หน้าตายังชัดเจนอยู่ครับพี่สวยงามดีครับพี่นี่ สวยงามจริงๆพี่ชินตะกั่วสนิมแดงเก่าๆสวยงามดีครับพี่ท่ากระดานสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเลยชอบกันไหมครับพี่ลองดูนะพี่น้องแบบนี้สวยงามมากๆพี่ๆลองดูครับพี่ท่ากระดานเก่าๆสวยๆแบบนี้สนิมแดงสวยๆพี่ๆลองดูอย่างนี้นะพี่นะถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอา400 บาท กุท่ากระดานเอา400ครับพี่ลองดูครับพี่ลองดูเลยดูให้ชอบแล้วจัดไปนะพี่เนาะรายการต่อมาโอ้ยสายพระเหรียญพี่ๆสายพระเหรียญบอกว่า องค์นี้ตามหากันมานานเจริญพรบนหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนานๆจะเจอทีครับพี่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเจริญพรบนไม่ค่อยเคยเจอเลยพี่นานๆจะเจอทีพี่เมตตามหานิยมวัดบ้านไร่ปี2536นครราชสีมาแบบนี้สวยงามมากครับพี่เหรียญสวยคมพี่ๆลองดูเลยเหรียญสวยคมแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่ต่อโค้ดชัดเจนครับผมต่อโค้ดชัดเจนครับผมพี่ๆลองดูนี่เลยหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแบบนี้สวยๆเจริญพรบนโอ้โหดูหน้าตาคมชัดตัวหนังสือคมๆหลังยันยังดูคมชัดดีอยู่ครับพี่สวยงามมากครับพี่เมตตามหานิยมโอ้โหสวยงามมากครับพี่วัดบ้านไร่ปี2536แบบนี้นครราชสีมาเนื้อทองแดงผิวเดิมๆบ้านๆผิวบ้านๆแบบนี้พี่ๆลองดูถ้าพี่ชอบถ้าพี่ใช่พี่จัดไปเลยพี่เหรียญเจริญพรบนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ค่อยเคยเจอเลยพี่นานๆจะเจอทีนะพี่เนาะนานๆจะเจอสักหนึ่งเหรียญนะพี่ไม่ค่อยเจออย่างนี้นะพี่เนาะเอา500 บาท เจริญพรบนหลวงพ่อคูณเอา500 บาทครับพี่ลองดูครับพี่ถ้าชอบพี่จัดไปเลยนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นนี่ครับพี่ล็อกเกตหลวงพ่อกวยเขาเลี่ยมมาเรียบร้อยแบบนี้เลี่ยมกันน้ำเลี่ยมเลนแบบนี้สมัยเก่าๆมาเลยพี่อย่างนี้ครับพี่หลังเป็นยันหนุมานแบบนี้ครับพี่วัดโคสิตารามหนุมานสวยงามมาก ล็อกเก็ตองค์อันนี้สวยงามจริงๆพี่นานๆจะเจอหลังสวยๆแบบนี้นะพี่นะหลังสวยๆแบบนี้หาไม่ค่อยเคยเจอเลยพี่ส่วนใหญ่จะเจอแบบขมุกขมอมนิดนึงเนาะพี่เนาะอย่างนี้ถือว่าสวยเลยครับพี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยอย่างนี้ผมว่าสวยงามมากๆนะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะแล้วดูพี่ดูเขาเลี่ยมมาแล้วอะพี่เลี่ยมอย่างเงี้ยผมบอกได้เลยนะพี่นะ250 300ต้องมีครับพี่อย่างนี้เขาเหมือนเขาเลี่ยม3ชั้นนะพี่อย่างนี้สวยงามพี่ๆลองดูอย่างเงี้ยเหมือนเลี่ยม3ชั้นนะพี่สวยจริงๆพี่250ต้องมีนะพี่เนาะค่าเลี่ยมอย่างเงี้ยครับพี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยแบบนี้เอา500 บาท อย่างนี้เอา500 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็น25ศตวรรษเนื้อตะกั่วเอ้ยไม่ใช่เนื้อตะกั่วเนื้ออัลปาก้าสวยงามดีครับพี่นี่มีเข็มนะพี่นะอัลปาก้าสวยจริงๆพี่เนื้ออัลปาก้าสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดู25ศตวรรษเนื้ออัลปาก้าแล้วเขาเลี่ยมเรียบร้อย 25 ศตวรรษนะครับพี่เนื้ออัลปาก้าเลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่สวยจริงๆพี่ๆลองดูรายละเอียดสวยด้วยองค์นี้สวยงามมากๆครับพี่ดูแม่สวยงามจริงๆครับพี่แบบนี้นะพี่เนาะเนี่ยมีเข็มใช่ไหมพี่แบบนี้เขาเรียกว่ามีเข็มหรือเปล่าลองดูนะพี่นะเนื้ออัลปาก้าสวยๆเลี่ยมเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยนะพี่เนาะนี่หลังยันแบบนี้ครับพี่หลังยันแบบนี้สวยงามดีครับพี่ เนื้ออัลปาก้า 25 ศตวรรษเนื้ออัลปาก้าแบบนี้หนึ่งในพิธีดีที่สุดในประเทศไทยนะพี่น้องปี 2500 โอ้โหที่สุดแล้วพี่ 25 ศตวรรษเนื้ออัลปาก้าเลี่ยมเรียบร้อยเอา 400 บาท อย่างนี้เอา 400 บาทครับพี่รายการต่อมาโอ้โหหลวงปู่มหาเจิมพี่ๆลองดูเป็นอีกหนึ่งเกจิที่พี่ๆตามหากันเยอะมากครับพี่มีอยู่ไหมยังมีอีกหรือเปล่ามีแล้วบอกพี่ด้วยนะวันนี้ได้มาแล้วครับพี่หลวงปู่มหาเจิมอายุ 90 ปีครับพี่สวยจริงๆพี่ๆลองดูเหรียญนี้แต่ว่าได้ความเดิมแล้วพี่เนาะแต่ยังดูคมแล้วพี่เหรียญยังดูคมชัดดีอยู่ครับพี่แต่ผิวออกจะแบบเดิมๆแบบไม่ได้แบบวิบวับขนาดนั้นเนาะพี่เนาะแต่ถือว่าสวยเลยแล้วพี่ผมบอกได้เลยว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าสวยได้นะพี่เนาะวัดสะมงคลอำเภอกำแพงแสนนครปฐมพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามมากครับพี่เดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูครับพี่หลวงปู่มหาเจิมพี่ๆลองดูจมูกโด่งๆรายละเอียดยังดูคมชัดดีอยู่ครับพี่อายุ 90 ปี หลวงปู่มหาเจิมปัญญาพโลแบบนี้สวยงามมากๆพี่ๆลองดูแม่สวยจริงๆพี่สวยจริงๆครับพี่อย่างนี้เหรียญสวยๆเนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้ผิวออกบ้านๆนิดนึงแต่ยังดูน่ารักดีครับพี่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม เหรียญรุ่นหนึ่งหลวงปู่มหาเจิมวัดสะมงคลแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะพี่นะเนื้อทองแดงสวยงามดีแบบนี้เอา500 บาท เหรียญหลวงปู่มหาเจิมเอา500 บาทครับพี่ลองดูเลยพี่ลองดูเลยนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นนี่เลยพี่พระอาจารย์ผ่านแบบนี้สวยจริงๆพี่นี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ผมชอบนะพี่ๆลองดูเหรียญสวยงามดีครับพี่ออกแบบบล็อกได้สวยจริงๆพี่นี่แล้วด้านหลังเนี่ยพอดีเลยพี่ผมชอบนะแบบนี้สวยจริงๆพี่แล้วตัวยันคมชัดด้วยนะพี่เนาะปี2521วัดป่า ปะทีปปุญญารามนะพี่เนาะบ้านเชื่อมพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามพี่ๆเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนี่พี่ลองดู นี่คลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดีนะพี่เนาะ อาจารย์ผ่านสวยงามมากครับพี่สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูนี่พระอาจารย์ผ่าน นี่ครับพี่ นี่ปัญญาธิโปแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูนี่ดูครับพี่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ผมบอกได้เลยว่าออกแบบได้สวยงามครับพี่ออกแบบได้สวยงามนะพี่เนาะพอดีเลยพี่ผมว่ากำลังพอดีอะพี่เนี่ยโอ้โหดูออกแบบเหรียญได้สวยงามเข้มขลังมากๆแล้วผมชอบด้านหลังเนี่ยพี่ตัวยันด้านหลังแบบเนี้ยนี่เลยสวยงามจริงๆครับพี่นี่สวยจริงๆเนาะพี่น้องแบบนี้เลยครับพี่สวยๆครับพี่วัดบ้านเชื่อมนะพี่เนาะแบบนี้ปี2521เนื้อทองแดงสวยๆรายละเอียดถือว่ายังดูคมชัดดีอยู่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท อาจารย์ผ่านนะพี่น้องพระอาจารย์ผ่านเอา400พี่ๆลองดูโอ้โหรายการต่อมาผมบอกได้เลยว่า โดนใจพี่ๆหลายๆท่านแน่นอนเนาะพี่เนาะรีบดูเลยพี่แล้วรีบทักทายน้องมาครับพี่อันนี้ครับพี่พระกล่องอยู่ในกล่องเรียบร้อยพี่ๆลองดูแบบนี้ นี่ แหวนรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ครับพี่นี่เลื่อนสมณศักดิ์ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตโกแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่อันนี้ครับพี่เป็นแหวนเนาะพี่เนาะขออนุญาตออกจากกล่องแป๊บนึงพี่ๆลองดูนี่สวยนะพี่นะผมดูว่าสวยดีนะพี่เนาะแบบนี้อันนี้เขาไม่ใช่ทองหรอกนะพี่นะลองบอกไว้ก่อนไม่ใช่ทองนะพี่เขาหุ้มแบบเขาเรียกว่าอะไรอะพี่ สแตนเลสเหรอสแตนเลสแบบ ชุบทองหรืออะไรทำนองนี้นะพี่เนาะแต่บอกได้เลยว่าสวยครับพี่บอกได้เลยว่าสวยพี่ๆลองดูนี่ขออนุญาตลองสวมนิ้วนิดนึงนี่สวยงามดีครับพี่หลวงพ่อรวยครับพี่ลงยาสีน้ำเงินนะพี่เนาะหลวงพ่อรวยครับพี่ลงยาสีน้ำเงินแบบนี้โอ้โหสวยงามครับพี่พระมงคลวัตโก สิทธาจารย์รวย59พี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามมากครับพี่แล้วนี่มีต่อโค้ดด้วยนะพี่นะมีต่อโค้ดด้วยข้างในแบบนี้ครับพี่เนาะสวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆแต่เขามีการทำแม่ลวดลาย เนี่ยครับพี่ในการครอบแบบนี้พี่ครอบแหวนแบบนี้สวยงามดีเนาะพี่เนาะสวยงามดีพี่ๆลองดูอย่างนี้นี่เปื่อยใต้ท้องเหรียญนิดนึงอย่างนี้นะพี่เนาะสวยงามมากครับพี่นี่เลยแหวนหลวงพ่อรวยพี่ๆลองดูแหวนหลวงพ่อรวย เลื่อนสมณศักดิ์เนาะพี่เนาะแหวนหลวงพ่อรวยเลื่อนสมณศักดิ์แบบนี้ครับพี่สวยๆพี่ๆลองดูครับพี่นี่สวยงามมากครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะมาพร้อมกล่องเลยพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบมาพร้อมกล่องเลยสวยๆแบบนี้ครับพี่ลองดูนะพี่เนาะแหวนหลวงพ่อรวยแบบนี้พี่ๆลองดูถ้าชอบจัดไปพี่เอา600 บาท นี่ครับพี่แหวนหลวงพ่อรวยมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยพี่เอา600 บาทครับพี่ลองดูนะพี่เนาะถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปรายการต่อมาเป็นพระปิดตา พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ครับพี่พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์แบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหดูจี๊ดจ๊าดมากๆครับพี่ดูเนื้อหาก่อนให้พี่ลองดูเนื้อหาก่อนพี่อย่างนี้สวยงามเนาะพี่เนาะอย่างนี้ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวครับพี่นี่พระปิดตาอันนี้น้องไม่ทราบที่นะแต่ผมชอบเนื้อแบบนี้ผมชอบเนื้อแบบนี้ก็เลยเอามาลองดูว่าพี่ๆจะชอบเหมือนกันหรือเปล่านะพี่เนาะแบบนี้เมฆสิทธิ์แบบนี้สวยงามมากครับพี่นี่เลยสวยๆแก่ๆเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูคลาสสิกมากครับพี่พระปิดตาเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะพี่เนาะเอาเลยพี่เอา500 บาท พระปิดตาเมฆสิทธิ์องค์นี้เอา500 บาทครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยเต่าหลวงพ่อเงินผมบอกได้เลยว่าเต่า องค์นี้เนื้อมันมากจัดจ้านมากพี่ๆลองดูเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพี่ๆลองดูเนื้อหาแบบนี้ครับพี่เนื้อหาแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ชอบไหมเอ่ยอย่างนี้คลาสสิกมากครับพี่คลาสสิกมากมีความมันมีความวาวแบบนี้สวยงามจริงๆพี่แล้วบอกได้เลยดูพลิกใต้ฐานมาอย่างนี้พี่โดนใจพี่ๆไหมครับพี่อย่างนี้โดนใจพี่ๆไหมครับพี่เนื้อหาโลหะนี่จี๊ดจ๊าดจัดจ้านสุดๆครับพี่ลองดูเนาะพี่น้องแบบนี้เต่าหลวงพ่อเงินสวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆอย่างนี้เอา400 บาท เต่าหลวงพ่อเงินอย่างนี้เอา400อันนี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงพี่เนาะน่าจะเป็นเนื้อผง เนื้อผงใบลานผงอะไรอย่างงี้ทำนองนี้นะพี่เนาะสวยงามดีเหมือนกันครับพี่อันนี้ไม่ทราบที่นะพี่เนาะเป็นพระปิดตาแบบนี้น้องไม่ทราบที่เป็นพระผงเก่าๆสวยงามดีครับพี่พระปิดตาเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปครับพี่เนาะนี่เลยสวยงามดีเป็นอีกแบบหนึ่งที่สวยงามเหมือนกันเนาะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะเป็นเหมือนพระผงใบลานผงช็อกผงธูปอะไรทำนองนี้ครับพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อันนี้น้องไม่ทราบที่เอาไป300บาท พระปิดตาไม่ทราบที่เอาไป300บาทครับพี่รายการต่อมาพระเล็กๆแต่น่ารักน่าใช้พี่ๆลองดู นาคปกหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีปกใบมะขามแล้วเขามีเลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่ปกใบมะขามแล้วเขาเลี่ยมเรียบร้อยแล้วครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูชอบกันไหมครับพี่เลี่ยมเงินเก่าๆเล็กๆแบบนี้พี่เป็นงานเลี่ยมเงินเก่าๆเล็กๆแบบนี้พี่ๆลองดูเนาะสวยงามดีครับพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้ครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะสวยๆพี่ๆลองดูเลยครับพี่สวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเลยนี่มีความสวยมากๆเลยพี่ปกปู่โต๊ะเนาะพี่เนาะปกใบมะขามหลวงปู่โต๊ะแบบนี้เลี่ยมเรียบร้อยพี่เลี่ยมเรียบร้อยแบบนี้พี่ๆลองดูเนาะไม่รู้ใช่เงินหรือเปล่านะ ไม่มั่นใจว่าใช่เงินหรือเปล่าเนาะพี่เนาะแบบนี้เอาลองดูแล้วกันพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เล็กๆแล้วเลี่ยมเรียบร้อยเอาพี่เอาไปขึ้นคอได้เลยครับพี่เอา600บาทปกใบมะขามหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเอา600บาทครับพี่รายการต่อมาลองสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่ยามเช้าๆวันพฤหัสแบบนี้พี่ๆลองดู นี่พระกริ่งหลวงพ่อกวยชุตินทโลพี่ๆลองดูครับพี่วัดโคสิตารามแบบนี้พี่ลองดูแบบนี้ชอบไหมครับพี่ นี่กริ่งดังกริ่งดังพี่ๆลองดูใหญ่ๆสวยดีเหมือนกันพี่ใหญ่ๆสวยดีเหมือนกันแล้วเขามีรองใต้ฐานแบบนี้นี่ด้านใต้เป็นหนุมานแล้วก็มียันตุ๊กตาแบบนี้สวยงามมากครับพี่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวยเลยทีเดียวนะพี่เนาะสวยงามมากๆครับพี่อย่างนี้เลยพี่พระกริ่งหลวงพ่อกวยสวยงามดีเหมือนกันพี่ถือว่าสวยงามดีเหมือนกันแบบนี้พี่ๆลองดูนะสวยงามสวยงามครับพี่นี่สวยงามดีครับพี่เหมือนจะเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะพี่เนาะอย่างนี้เนาะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่เนี่ยลมดำจริงๆด้วยพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยพี่คลาสสิกมากอย่างนี้คลาสสิกมากๆครับพี่ลองดูเนาะกริ่งดังด้วยพี่พระกริ่งหลวงพ่อกวยแบบนี้ครับพี่เอา400บาท พระกริ่งหลวงพ่อกวยเอา400บาทเท่านั้นครับพี่และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้เอาพระบูชามาแบ่งปันพี่ๆครับพี่ขนาดเล็กๆเอาไว้ตั้งที่ร้านที่บ้านได้นะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่หน้าตักเนี่ย น่าจะนิ้วครึ่งนะพี่นะขออนุญาตวัดให้พี่ดูเลย1นิ้ว1นิ้วครับพี่หน้าตัก1นิ้วเนาะพี่เนาะประมาณ1นิ้วประมาณเนี้ยพี่หน้าตักประมาณ1นิ้วแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อเพชรวัดบ้านหลวง หลวงพ่อเพชรวัดบ้านหลวงแบบนี้เก่าดีครับพี่พี่ๆลองดูอันเนี้ยโอ้โหได้มาแบบนี้เลยพี่มีความคลาสสิกมากผมชอบจริงๆเลยพี่เนี่ยลองดูนะพี่นะอันเนี้ยผมสัมผัสนะเนี่ยที่จริงฝุ่นเขาเกาะเต็มเลยพี่ได้มาแบบนี้เลยพี่เอาลงจากหิ้งมาเลยพี่เนี่ยดูสวยงามดีพี่ดูนี่ตรงเนี้ยผมชอบนะเนี่ยรอยลอกๆแบบเนี้ยผมบอกได้เลยว่าให้อารมณ์ความรู้สึกแบบความเก่า ความเข้มขลังดูพี่ดูโอ้โหดูอย่างเงี้ยพี่ความบ้านเลยอย่างเงี้ยครับพี่ดูเนื้อข้างนอกเขาเปิดออกนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่อย่างนี้สวยงามมากๆครับพี่หลวงพ่อเพชรวัดบ้านหลวงอย่างนี้สวยงามจริงๆครับพี่ลองดูเนาะพี่เนาะเนี่ยพี่ลองดูดูให้ความคลาสสิกไหมครับพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่พระหล่อเก่าๆพี่ลองดูนี่ด้านในแล้วเป็นหล่อดินไทยแบบนี้ครับพี่หล่อดินไทยเก่าๆสวยงามดีหน้าตัก1 นิ้วนะพี่เนาะสวยๆ เนี่ยพี่เนื้อโลหะพี่เนื้อโลหะเก่าๆสวยงามดีครับพี่อย่างนี้คลาสสิกมากๆครับพี่ลองดูเนาะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ หลวงพ่อเพชรวัดบ้านหลวงเนาะพี่เนาะอย่างนี้เอา500 บาท พระบูชาเล็กๆแต่ถือว่าน่ารักดีครับพี่ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกเข้มขลังมากๆหลวงพ่อเพชรวัดบ้านหลวงแบบนี้เอา500 บาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป EP 242 ยามเช้าๆวันพฤหัสแบบนี้น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับพี่ลองดูเลยครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่บอกน้องได้เลยนี่เลยพี่ยินดีให้บริการยินดีมากๆขอแค่พี่ทักทายมาน้องก็ดีใจมากๆแล้วครับพี่อยากให้พี่ทักทายกันมาเยอะๆนะพี่เนาะลองทักทายกันดูพี่ชอบรายการไหนบอกน้องได้ครับพี่อยากดูรูปเพิ่มเติมแจ้งได้เลยพี่ยินดีครับพี่เนาะวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่วันนี้ยามเช้าๆวันพฤหัสแบบนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ